สวัสดี สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ หน้าสดนะคะ แล้วก็ผมก็ยุกซือเรามีภารกิจเอาน้ำให้เสี่ยนกค่ะ เมื่อนี้เศร้าเป็นสร้างมือนึงค่ะพี่น้อง มาเป็นคนขนขี่นะคะ กับเสี่ยนกสายลุยของเรา โอ้ย เห็นเห็นกล้องปุ๊บเฮ็ดเวียกเลยเนาะ บ่าวแจกนี่ อันก็จะเป็นรถขนปุ๋ยของเรานะ อันก็จะเป็นเท่าแก่เรา ไปใส่ไอ้ ฮะ มาคนขิงว่าน้ำเขาบอก มาแม่นสินั่งรับหรอบอก โอ้ยนอนแน่นอนแน่ นอนน้อยแต่นอนนะ อันนี้กับพนักงาน ไทยมุงค่ะไทยมุง มายังไอ มายังไอ
มาหาซื้อกาแฟร้านกาแฟเปิดบ่
เปิด
เอาชามะนาวแก้วนึง
คือถามกาแฟร้านกาแฟคือเอาซ้ำมาแล้ว
นู่นกาแฟอยู่นู่น
ข่อยว่านี่เราสิรับแล้ววันนึงเขาข่อยบ่ปลุกเราเอา
ไปเห็นเร็วเป้า
เอาไอ้ผัวข่อยแน่นี่ ให้ผัวข่อยเด้อ
ซิมบ่
ซิมบ่ได้เด้โควิด
สามแก้ว
ฮะ
สามแก้ว
เอาตังมา
โอ้ยกลับไปเอามา
เอาตังมาก่อน
จังได้ก็มาส่งอยู่นี่แหละ
ห่วย สามแก้วเอาอย่าง
เฮ้ย
เยอะเสยเลย คาปูชิโน่ ยอฮะ
นมเย็น
นมเย็นโอ้สงสัยนี่ขาดแค่นมแต่โดนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใหญ่นี่เด้อเอายังนี่
เฮ้ย นมเย็น
นมเย็นเด้อโอ้ยสองคนนี้บ่มีนมกินพี่น้องเลย ไปได้เพจกาแฟเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะด่าหัว กาแฟหนึ่ง ชามะนาวหนึ่งนมเย็นสองคาปูชิโน่หนึ่ง ไป นี่ก็จะเป็น ของวัวของเรานะคะก็จะเอาออกหมดนะคะขี้วัวทั้งหมดเลยค่ะปีละครั้งเนาะ เนี่ยขี้วัวฝั่งนี้ เอาฝั่งนู้นออกก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็เอาวัวไปไว้ฝั่งนู้น วัวฝั่งนี้ก็เอาไปไว้ฝั่งนู้นแล้วก็เอาคอกนี้แล้วก็เอาคอกนี้นะคะ เอาออกให้หมดเลยค่ะ ทุกคน ไปค่ะ ต่อค่ะ หลังจากที่เราไปชงน้ำมาสักประมาณสามสิบแก้วได้นะคะ ทุกคน เอาชงน้ำมาสามสิบแก้ว หลังจากเสี่ยนกไปดัน ดันขี้ควาย เสร็จนะคะ งานเข้าค่ะรถตู้มาให้ทำสีให้ จะบอกว่าครึ่งรถก็ไม่ใช่ ทำไปทำมา <laughs> ครึ่งรถจริงๆ <laughs> ที่แรกนะพี่น้อง เม็ดทอหมักโป่นี่เอาน้อยๆเห็ดไปเห็ดมา ครึ่งรถแล้วค่ะ เครดิตดีค่ะเสี่ยนก หนูว่าเฮ็ดสีใหม่ได้พอเนี่ยสีเหลือบคือรถหนูนี่ เฮ็ดสีเหลือบมา สีรถหกล้อสิบล้อหนูสิบสองล้อหนูนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมก่อน
กันละเฮ็ดไม่รถเฮ็ดมาเทื่อเดียวก็เฮ็ดสีเดียวไปโลดบ่ต้องมาถูนิดๆหน่อยๆ
เดี๋ยวเงินเต็มเต็มถุงก่อน
<laughs> ตอนแรกอะ ตอนนั้นอะโควิดใช่ไหมคะนักเรียนเปิดอยู่แกก็วิ่งนักเรียนนะคะทุกคน พอตอนนี้วิ่งแต่คนแก่เนื่องจากว่าโควิด <laughs> โรงเรียนไม่เปิดสักที อันนี้ก็ อันนี้ก็ซื้อใส่นะคะทุกคน ข้างล่างนี่สเกิร์ตมันเนี่ยซื้อใส่นะคะ ไอ้ตรงนี้ก็ซื้อใส่นะคะ เรามาดูสภาพรถข้างในกันค่ะ เออ เป็นรถรับส่งนักเรียนนะคะทุกคน ก็ถือว่าแกเป็นคนสะอาด แกเลยรถแกเลยสะอาด ถ้ารถโบนะขี้รี ก็ทำข้างหลังด้วยนะคะทุกคน ข้างหลัง ข้างหลังนี่นะ อันนี้เขาพ่นยังเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมันแห้งยังถึงเกะ
แห้งแล้ว
แมนโบพอ
อันนี้ไม่เป็นไร
อันนี้เราซื้อใส่นะพอเนาะ เนี่ย
ของเก่า
ซื้อของเก่ามาใส่นะคะเนี่ย ข้างหน้าเหมือนกัน
เก่า
ของเก่า
เก่าทั้งหมด
เก่าทั้งหมดบ่
รถก็เก่า
หมอแมน
คนก็เก่า
<laughs> อันสีแดงเอาไว้แนวนี้บ่
สีแดงอันนี้
มันเป็น
ทาสี
ทาสีเอา
มันสีขาว
อ๋อ
ขาวพอ เปิดไฟมันก็ แทงตาคนข้างหลัง
จ้ะ
เป็นตัวเป็นไฟเบรกแล้วไหม
อ๋อ
เอาไฟรีมันจะ ใหม่แล้ว
ใหม่แล้วค่ะ ใหม่ด้วยฟี สั่งนก โอ้ปุนะ กระดาษเช็ดชูเปียกคอยซื้อมาไว้พี่น้องมันสิเบิดมือนี่ละเอา <laughs> ทิชชู่เปียกเช็ดนะ ฮะ อ๋อไม่มีผ้าสะอาดก็เลยเอาทิชชู่เปียกมาเช็ดนะคะทุกคน มาแล้วค่ะหลังจากห่างหายจากวงการมานาน สึกเบื่อมากเลย
อร่อยไหม
เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเหรอคะโอ้ยเราได้กินแล้วค่ะทุกคน แล้วขนมจีนนะเราจะฆ่าเค้นคอม อันแม่ค่าเมื่อไหร่ทำสีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใจไหม
โอ้ย ใส่บดี ฮะ ไม่ได้ขายหรอกแต่ว่าหนูก็เอาเอาอีกไหม ไม่ถามว่าเหลือไหม
จะเอาไหมล่ะจะเอามาให้ที่
ก๋วยจั๊บ เอาไหมพ่อ เอาเอาไหม
ได้เที่ยวข้าว
แล้วแต่เจ้าภาพเอามาอีก
ก็มีส้มตำนะ
ส้มตำหนูไม่มี หนูไม่ได้ขายหรอกหนูทำกินพอดีไอ้โบไปเห็นหนูอยาก
เอาสองถุง เอาอีกสองถุง จ้ะ จ้ะ
นุ่น
จ้ะ
นุ่นจะตัง
ก๋วยจั๊บนะคะหลังจากแม่ค้าซดเซา
ไปเลย
ปีเปิ้ลแกทำก๋วยจั๊บหนูก็เลยแกเลยถามว่าเอาไหมหนูก็เลยเอามา
อันนู้นน่ะ ไม่เอา
หนูสั่งแกอีกแล้วสามถุงโอ้สองถุงเป็นห้าถุง
ทำให้พ่อ ไม่สั่งให้พ่อ
นี่แหละ พี่นกพ่อหนู นี่กระเป๋านะคะนี่เครื่องของเล่นใหม่ เขาเรียกอะไรนะ ที่เป่าลมนะคะ เอาไว้เป่า ลมร้อน ประตูเนี่ยมันจะใหม่กว่าทุกที่เลย คอยดูเด้อ ซื้อสีผสมมากระป๋องละเท่าไหร่สามร้อยนะ
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบนะคะสีกระป๋องนี่ กระป๋องตุ๊ดเงียบนี่ อันนี้ก็กา กาน่าจะตัวใหม่ ไหนว่ากาพ่นสีเขาหากาพ่นสีเขาก่อน ไหนสายยางสายไฟ นู่น โอ้นี่ไงกา <laughs> เจอแล้วนะคะนี่กา กาพ่นสี โอ้แจมแจม ไว้ใจเราเสี่ยนกจัดให้ ส่วนสาวนนท์ดำซิ่งกับบ่าวนนท์ก็มาจาก วิ่งดินแล้วนะคะ กินไหม กินไอ้ก๋วยจั๊บไหม ฮะ ไม่เอา อันนี้ก็จะเป็นงานที่เสี่ยนกหม่อมไม้ให้
แต่ผมมันเลิกขับรถดำแล้วพี่
จะเลิกขับรถดำได้ป่ะ
มานั่งติดเทปได้วันละตั้งสองพัน
จริงป่ะ
อืมเจ้าของรถจ้าง
เขาให้ไหมหอง
ให้เขาโอนให้เลย
เขาโอนให้แล้วป่ะไม่ใช่ค่าวิ่งดินวันนี้บ่
อืมค่าวิ่งดีวันนี้ต่างหากสี่ห้าพัน
จ้า นั่นแหละครบแล้วจ้ะ โอ้โห
ทำไมเราไม่ยืดตรงๆแล้วอันนี้ยืดตรงๆแล้วก็พึบเลย
ไม่ได้สิ
มันก็ไม่ตรงเนาะ
มันไม่ตรง อันนี้ไฟก็สั่งมานะคะทุกคนใครอยาก
ทำไมพี่ไม่ใช้แบบเป็นแบบ แบบเหมือนหลอดนีออนอะ
แบบไหน
หรือว่ามันมันเข้าซอกเข้ามุมไม่ได้
ใช่ แล้วอันนี้มันจะมันจะอันนี้กว่ากัน
แต่ผม
สำหรับพี่นะ ในความคิดของพี่นะ
สำหรับผม สำหรับผม ใช้แบบหลอดนีออน แต่ถ้า
แบบนี้นะ
แต่แต่แบบนั้นมันเข้าซอกเข้ามุมไม่ได้
ใช่ครับ
มันจะเก็บงงโค้งงอะไรนี้ไม่ได้
ครับผม
หยุดเอาวางไว้ตรงนี้มันไม่สบายมันมันไม่ถนัด
<laughs>
ก็ติดไม่เรียบ
มันไม่เรียบอะไรนุ่นเวลางอมันก็ไม่เรียบอยู่แล้ว
ใช่
จะให้เรียบได้ยังไง
ค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องซาบูสายลุย
เอาไม้บรรทัดมาอยากให้เรียบ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ